มาเนตกมาถึงสมัยนี้นอมฟังลำไรกววากันกับฟังเทศตามสังเกตเบ่งแล้วเิ็นกระไรกว่ากันดีแม่นาโอ้ยน้อแม่กันบาฟังเท่ ดันจมมบาเอยไม่รอบทั้งเขาหลับเขาหลอนดอกกันใจบ่แข็งกาเก็บกาแล้วปัดยังแอวปวดป้าไหลแม่เนื้ยพระเทศแหลกเงินแถมสมพานว่าท่านได้พ่อว้เหลียวบางโมนกเขาปัดบินเข้า อันนาสมหัวใจกะยุมนั้นยะกะอาำมาเป็นเทศอยาให้จ้หัวหลานจารสำโรงนี่ละลกขึ้นวอนดอกคังจาอันภาสบุงน้อโยมแม่แต่ว่าทำต้งหามทงวินัยเนกวาตั้งแต่ตาม เดี๋ยวหาเทศแหล่เดี๋ยวนี้เพิ่นกะสังนาะจังสิขอบอกไปสาควันกันฟังธรรมบอกเคยล้ำกาเพลงสิ่ตงกันนอกคนสันนาะหมอลามนั้นสัมปะเปียตั้งแต่เขาสีบ้าูบมค้าอยู่เรื่อยผัดใดเจ้าชอบพระททพนาะลานั้น เทศจังสี่กบอ่ไรอันไหนบ่สมควรมาจนใจคนดูบ่าถูกูคนฟังจังคอยจ่าทั้งจ้าอ้าโน่แม่บาดพยมนั่งฟังแลตตากระใสหน้ากระซิ้นที่แม่เองบาดไม่ออกบ้านเกินคนดอกว่า มานั่งฟังจะวารานจันสำรองนั่งเทศแลผู้ลังคนนั่งเบิดหน้ายโยแท้แลขีดตาหน่อยก็บอกแก่ไม่ใจแกออกในอีเมฆขีดตาหนึ่งแพงเวนตาก็บอกแก่เลยบังเบิดหน้าเทเลเทเลยโยกวดออกรวดสิไปทั้งหลังน่ะถูกใครก็ไม่เกี่ยวรวดว่าสันเด้อ เอามาบัดน like okay. mm? ี้หญ้าโพฟังไม่ออกเทาเพอิดสำโนาบอกเมือห้างออกก็เลยคงเป็นจริงเหมือนตัวอย่างบ่แม่นปั่นเรียงบอดแล้วสมยานดอกสันสายนี่ละน้อผลมาผนบาปหายบอก่าแต่กันเบาหนัก บอกคนเห้ยคนบาปพายที you know, ่คนว่าผ้ากันกลัวประเรือคว้าผ่านเสด็จต่อนกัจจังมณฑลตุ่มงำมาบ่เปลี่ยนตัวบ่กิดพอน้ำล่างใส่เงิน้ำดูเองย้ำบาเรื่องแขกบาโรจักบ้านหนาวบ้านหนาวไอ้บ่พังไปนนะเป็นยังว่าขึ้นเสียผลบาปพาย Bỏ qua mặt mặt bầu mặt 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 hạc mặt phân Bỏ mặt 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 quay trái mặt Phơi mặt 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 Ôi mặt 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 เมื่อโยมโหขคักแล้วอยาไปกออีกคนสองตรองก็เด้อที่ทำอย่างบัดพลาดมาจะร้องร้องนามในข้องยามันแหงโอเหนียนเออเออเอออยากวิ่งแล้วบัเอบ้านามเออเกินมาเท่นว่าอาจแก่ในดังเขากันเกินดวงบอกว่าตายนาน คือกันกับผลบาปหายที่ฮาบผพากันกลัวผู้อะไรก็บ่เห็นคนยอมมีการซับระดนบาบาบปอมียังจอยหาทางค้วยความทำเลื่อยพวกว่ากับแม่แต่น้อยอันยาเพียยังเล็กน่อยอาจผ่านนางเกวิตคน เจ้านั้นแกจนเกิดอดนแบบเมีย่วนยาไปสนดอกกองกำปอยทำแต่กองการล้วก็จนตพองห่วยด้วยว่าทั้งไปนามันยังหนาเสียานอันเนี้ยแกว่ามีกินบ่ม่ทานอันเนี้ยแกจังเจ้าโดนโตเจ้าเกิดโดนไม่ใหญ่ตันเลย นาว่าไห้ฟังเพียงสำเนีแนะนำปองเสีคนหม้อดอกตุ่นเอ้ยคงเข้าใจแล้วตีเนาะเสียผักเนาอสเอยอนสาธุชนพอฟังแล้วจ่าจำเป็นแบกย่างได้แม่เด้ก่อนจะหยุดเยาว์สิเสียมควันตอไทยไงเท่าอยู่สบายเด้อตุนเด้ออออกคุณเ้ยน้า กากคนเอ้ยนับตั้งแต่เมนี้ให้มีแต่ดอกความสุกโลข่าโตแอ่ไร้มีดอกมาตองให้เจ้าสุกเกี่ยมเสมอนันกันเกี้ยเกาให้แม่ต้นลูกกุมลูกเตากันไปนาโยนสบายแม่ว่าลูกของยายต้นนั่นบานใจนี่แล้ว เปิ้ลที่ทำกันข้าหากำไรก็ให้ได้ง่ายง่ายขายเอชเยานไก่ยางจะต่างนันในลังออมขายขนมเกาต้มผัดพีแตงโมสิงะโปร์มฟังกัดตัวกัดเดินกระเลือกหอยสีขาวกับไก่สอยน้าเอยกาเสียใหญ่นั่นนไหลนลึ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 นลินก็ทุมเจ้ามือละแสนรอบเด็กนาง บอกคนเห้อยังมาเจ้าออกจากนี่พระรามีได้อยู่ทรงกันนีเด้อสมประสงค์ทุกด้านในดีได้กูตัวแนวกับทั้งแม่ออกแก้วบ้านดงเมืองก็ฟังเพลโอยู่นี่ก็คือดังเดียวกันในมีเด้อให้มีฉันและสันสูกก็มันไม่ดีรถมีรถมีหล่อเงินใายเข่าใครพอให้ได้เทลาหาบกัตาดอกไม่เด้อกันทำไ้ทำนา bí đào ai đây khéo để luôn nở đun lái nhẽ mưaฝน to khoang nhẽ mưaฝน to khoang thế lốc nam Thu, thun, ơi bốn thế lốc nam chơi cha để mẹ เมยไนพ่อใหญ่บ้านหลงเมืองมาฟังเทศฟังธรรมมาเสียมจกพานทำบุญสังกุศลข้าพเจ้าได้สั่งบุญสังกุศลแล้วกับปีนาป้าไม่ให้ได้เห็นให้เห็นหน้าบักหอยเชลีหนูกับเชสมะกัดเขาเด้อหัวจักแม่พี่น้องผู้ทำบุญนั่นๆขันพุ่มมาฟังเทศโมนี่ก้บพเจ้าได้เสีนมจได้ทำบุญสังคุนปีนาหนักัดรวดใส่มาลมลาดป่าดบักหอยเชลีอ้ยอาวน้อแม่บัดนี้สิว่ามาเข่าเรียงจบบนบาทสมิธ ខ្រូពីស្ល់ទាត់ក្រូវាការាក់ទ្រឹងលឩាំងចំងដែល្តាពីស្លៈាលា